มญาติโยม
โยมนะคะ โยมก็มา
อืม
ไม่อยู่แล้วก็
อืมจ้ะ
อยู่ประจำประจำที่นี่เนาะ
ค่ะ
กลางค่ำกลางคืนกลางวันแล้วก็อยู่ประจำ
ทางพระทางเณรทางพระทางโยมก็มาเฮาก็มาค่ะ
อยู่บ้างไปบ้างนะคะอยู่บ้างไปบ้าง
มาจากหนองคายนะคะ
เอาแยะ
มาจากหนองคายจะไป
หนูนาก็
ทำโรงทานที่ธาตุพนมนะคะ
ดีมากเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยเจ้าของช่อง
อ๋อ
ที่ว่าไพ่ยังมาเล่นนี่กับเบ็ดนี่ขึ้นบ่ได้เลยโทรศัพท์หนูนา
ค่ะ
มันเป็นยังไงก็บ่รู้
ขอบคุณค่ะคุณอัธยุนะคะสวัสดีค่ะคุณน้อยเสือพาไปนะคะมาเติมไลค์เติมไลค์อ๋อ
มันหอนมันไหลสดบ่ได้ มันหอนหลายบ่สามารถขึ้นไลฟ์สดได้ ขึ้นแล้วก็ดับขึ้นแล้วก็ดับนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเสือพาไปเนาะ
สุด stream ไหม
มาเติมไลค์กันนะคะ นี่ค่ะ พระอาจารย์ก็มาแล้วก็ไปแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะเฝ้าหน้าบ้านลุงพลค่ะ
ยังเป็นอยู่แล้ว
สิเฮ็ดหยังอีก มันก็บ่
นะคะ เอฟ ซี ทั้งสามร้อยสี่
เห็นบ่เห็นบ่
หลายเนาะ
บรรยากาศ
นะคะ ขอบคุณนะคะทั้งแปดท่านนะมุญพันธ์สวัสดีค่ะ
เมฆ งามงามคือหยังนี่เนาะ
ค่ะ
ปตะกุตะการใหม่ๆอีกแล้วค่ะ
กิติภพนั่นนี่บอก
นี่ค่ะ
คุณค่ะแม่ดา จ้าอ่านผิดจ้าอ่านผิดอ่าน ซี เอ ที
บรรยากาศนะคะ
ที่อยู่บนเนาะ
เห็นบ่เป็นตาฝนตกบ่พี่น้อง
บุญญาภาแม่ดาทำมันฝรั่ง ทำมันฝรั่งทอด
สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะคุณสมศรี
ค่ะขอบคุณนะคะมาดู
เพื่อนเพื่อน
นะคะคุณ
ปรากฏการณ์อีกแล้ว
นะคะต้องขออภัย
เอ
เนี่ยค่ะ
ด้วยนะคะเนาะ
ซี เอ
ด้านหลังองค์ปู่นะคะ
อ่าสวัสดีนะคะนี่ค่ะ
เห็นไหมคะ สวยงามบาง
ป้าลุง
ก็มี
ลูกชาย
กับพรุ่งนี้
เป็นก้อนดำๆนะคะ
ลูกชายค่ะ
จ้า
ก้อนเมฆ
ขอบคุณค่ะนะคะอ่าสวัสดี
แม่คุณ
บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
ค่ะนิกกี้ ตามป้านี่ค่ะ
ชาย
ตามดาให้เพิ่นกินสองรอบสามรอบแล้วเขานะ
ช่วยกันดูแลบ้านนะคะตอนนี้
เลข
นะคะเนาะ
ค่ะบรรยากาศนะคะ
กินแล้ว
ยามค่ำคืนนะคะ
นี่ก็จะออกลาดตระเวนแล้วบัดนี้
สวยงามจริงๆค่ะ
สวัสดีนะคะคุณวรภา
แม่ซื้ออะไรจะซื้อลูกชายบอกคะ
เห็น
นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไหมคะเห็นไหมคะ
อ๋อค่ะบุญญาภา
เหมือนปรากฏการณ์ใหม่ๆเนาะ
แม่สี
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณนะคะโอ้แม่สีกับพี่
คุณวันเพ็ญนะคะคุณ
เห็นไหมคะเห็น
เขียวนี่คนละอันเนาะ
อ่า
ไหมคะ
คนละสีเนาะแต่ไปทางแต่มัน
รุจิรานะคะ สวัสดีนะคะ
มันจะเป็นคนละสีเนาะ
ชื่อยังก็
มาอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ
ที่
เห็นไหมคะท้องฟ้า
แม่สี
ถ่ายเอาเมฆถ่ายเอานี่แหละค่ะ
บุญญาภาขอบพระคุณทุกๆเม็ด
เห็นไหมคะสวยสวยสวยค่ะ
สวัสดีนะคะ
ไหล
สวัสดีนะคะ
ที่
เห็น
ขอบคุณนะ
มอบให้แม่
ไหมคะ
คะ
ดานะค
สวยงามนะคะ
ที่เข้ามา
เป็
ะ
ให้กำลังใจ
น
ขอบคุณนะคะ
จุดเป็น
นะคะ
ขอลงไลฟ์กันเด้อนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ขึ้น
ก้อนๆดำๆเนาะ
อ่าคุณน้อยสวัสดีค่ะ
ใหม่นะคะเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะเนาะ
อ่า สวัสดีค่ะเจ้า
ว่าจะได้ห้าร้อย
สำนัก
เหมือนกับเป็นก้อน
มันไม่ได้เพราะว่าแม่ดา
ป้า
เมฆดำๆเนาะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะ
ดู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 ก้อนเมฆไปนะคะ
สำนัก เจ้าสำนักบอกโอ
เพราะว่าแม่ดาไม่ได้อ่านค้อมเมนต์
ตอนนี้
ยเนาะเจ้าสำนักภาษาสั่งว่าแล้วเนาะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยสวยค่ะ
สำนักซีสำนักป้าบ่
จ้ะ มาเติมไลท์เนาะ
สำนักสวก็ว่าเลยเนาะอ่าสวัสดีค่ะ
นะเครื่องมันห่อนเครื่องมันห่อน
ไม่ได้ตั้งใจนะคะ คุณ มือไปโดนค่ะ ขออภัยด้วย อ่านไปบล็อกคอมเมนต์เพิ่นบ่โอ้เนาะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ สวยค่ะ สวย
เด้อขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณรุจิรานะคะ คุณน้อยนะคะสวัสดีนะคะคุณวรรภานะคะนะขอบคุณค่ะนะคะ
โอ้ยไข้แน่ไข้แน่
สวัสดีค่ะ คุณน้อยนะคะ
นะ